สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกมนะครับ คลิปนี้นะฮะทุกคนผมกับน้องนะครับ จะชวนทุกคนนะครับมากินอ่าเป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทองนะครับ แล้วก็เบคอนพันไส้กรอกชีสนะครับทุกคนอื้อหือดูชีสชีส ชีสทะลักครับผมนี่ วันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับทุกคนแล้วก็ฟังเสียงเพลงเพราะๆจากตลาดนัดนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ มากินด้วยกันเลยครับผม เกือบไหม้นะเนี่ย โอ้โห
โหบเกลือแล้วแหละ ไม่แล้ว
ไฟมันแรงมันเป็นเบคอนชีสด้วยแล้วก็มันหยดนะครับผมไฟมันก็แบบบุ้ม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 คำแป๊บเดียวจะไหม้เลย มาเดี๋ยวลองชิมครับ จะอร่อยไหม ทุกคน
อืม
จิ้มกับซีฟู้ดครับผม ซีฟู้ดตำเองด้วยนะเนี่ย
ปันไม่ใช่เหรอ
ปั่น
ปัน
นี่ทุกคนมาครับผม
เอามั่ง
อื้อหือ เผ็ดนะ จิ้มหน่อย
บอกว่า
อืม
อืม
อือหือ เป็นไงครับ
อร่อยครับ อืมเบคอนกรอบ
มันเป็นเบคอนลมควัน อันนี้เป็นเบคอนลมควันด้วยครับ มันหอมแล้วก็กรอบนะครับ เวลามาย่าง นี่ ร้อนๆนะครับทุกคนครับหอมๆมาครับ กินด้วยกันครับ อื้อหือ โอ้ กรึบกรึบ
เหงื่อแตก
ร้อนอ่ะ มาชิมหน่อย นั่งย่างไฟเนี่ยอ่อนๆเนี่ยหืมเหงื่อแตกไอ้ยุง <laughs> ยุงยุง
เออ เอาอีกแล้ว
นี่นี่เบคอนชีสครับทุกคนนี่ครับ อือหือ เป็นไงครับ กินกับจิ้มซีฟู้ด
อร่อยครับ
อร่อย
มันมัน มันก่อน
อืม อร่อย
อืมชีสทะลัก
หอมด้วย อือหือ
เป็นไง
สุดยอด
<laughs>
อร่อยจริงๆครับ เมนูเพิ่มน้ำหนัก
พี่เกมบอกจะลดน้ำหนักหลายวันแล้ว
ลด
<laughs> ลดไม่ได้
ลดมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับผมพูดนะครับผมแต่ลดไม่ได้
หนึ่งขีดหนึ่งขีด
ลดหนึ่งขีด ลดได้แล้วหนึ่งขีด สุดยอดอร่อย แต่เห็ดกรอบกว่าหอมกว่า
กึดกึดกึดเลย นี่ก็อร่อย
อันนั้นมันอร่อยชีส ฟังเพลงแบบเพลินๆนะครับผมเพลงตลาดนัด <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินหรือเปล่า
ต้องเปิดเสียงดังๆครับ
อืม เห็ดเข็มทองมันติดฟันนิดนึง ถ้าใครจัดฟันนี่ติดฟันแน่ ทุกคนครับ เบคอนพันชีส ไส้กรอกชีสสุดยอด อือ อือ อากาศวันนี้ร้อนจริง เนาะ
เหงื่อ
แป๊บเดียวเหงื่อไหล แล้วพี่ไปย่างมาด้วยไง อยู่กับไฟอ่ะ เหงื่อไหลแบบ อย่างกะฝนตกใส่
โอ้โห
อืมอืม
เอา ขโมยอ่ะ หืมทิดๆเลย
อันนี้ชีสเยอะ
นี่อันนี้ก็มี
อืม เต็มเต็ม
โอ้โห บ่มีอันนี้เลยเป็นไส้ชีสล้วนๆเลย
ตรงกลางอ่ะชีสเยอะ
แต่เหงื่อแตก
ร้อนอ่ะ
อากาศ
อืม
โอ้โห
หอม ไม่ชวนมิกมาด้วยวันนี้
พี่มิกไปขายของครับ ขายปลา
เจอกันไหมอยู่โรงเรียนวันนี้
ไม่เจอครับ
ไม่เจอคนละห้องเหรอ
คนละห้องครับคนละมอ
มสองมสาม ร้อนอะไรเนี่ย แดดก็ส่องมาตรงนี้พอดีเลยเนี่ย
เหมือนไปอาบน้ำมาแล้วบ่ได้เช็ดตัว <laughs>
สุดยอด แล้วเสร็จนี่เราก็ต้องไปวิ่งกันนะเนี่ย วิ่งตอนเย็น เพราะว่าหลายแคลอรี่เลยนะครับผม
ชีส
ทั้งชีส
มัน
ทั้ง
เบคอน
เบคอน ทั้งโอ้โห
เบคอนมันเยอะด้วย
สุดยอด
ไอ้ไปซื้อไหนมาเนี่ย
ตลาดในเมือง ไปตั้งแต่เช้าแล้ว กลับมาก็ซื้อข้าวมันไก่มากินด้วย
อ๋อตอนเที่ยงไง
ใช่แล้ว
แดดส่อง
อืมชีส
เนี่ยแหละตัวเพิ่มน้ำหนัก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยออกทีหลังกำลังกายค่อยลดทีหลัง กินก่อน
เพิ่มหนึ่งกิโลลดหนึ่งขีด
<laughs> โอ้
<laughs>
ก็ยังดี ลดหนึ่งขีดไง
โอ้โห
เราก็จะลดประมาณสิบวันก็หนึ่งโลแล้ว
อืม
อืม
หนึ่งโล
อืม
อืมอันนี้ชีสโคตรเยอะอะ
ยังไม่หมดนะอยู่ในตู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำ หม่าล่ากินกัน หม่าล่า
เนื้ออะไรเป็นน้ำเลย
เห็นน้ำโค้กเย็นๆนะ ไม่ได้ซื้อน้ำโค้กมา
อืม ไอ้บบอกอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปซื้อ กินเสร็จก่อน
<laughs>
<laughs> อ่ะ เมื่อกี้แดดไม่ส่องอันนี้มันแดดส่องหน้าวะ
ข่าวดิ
ส่องมาตาหน่อยกะ
<laughs> อืม
มาครับทุกคน จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
เผ็ดเออฮ้อน เผ็ดนิดเดียว
หืม ร้อนจริง หรือว่าฝนจะมาแหม
อืมฝนอาจจะตก
หรือว่าฝนจะมาลูกลูกใหม่ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปหาน้ำโค้กกินกันดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวค่อยมากินต่อ
<laughs>
<laughs> งานตลาดนัด โอเคครับทุกคน คลิปนี้นะครับ ผมก็ชวนทุกคนนะครับ มากินอ่าเบคอนพันชีสนะครับ แล้วก็เบคอนพันเห็ดนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอไปกินน้ำโค้กก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้
เหงื่อแตก
ร้อนมากครับผมไม่ไหวครับ เดี๋ยวที่เหลือนี้เดี๋ยวกินต่อนะครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับ และเราพบกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เอาเลย
อืม
หลุดเลย